รอบนึง
พระอาทิตย์ตกดิน
เนี่ยแม่ค้าซุ้มเขาสาดตะปูเขานั่ง
นะครับ วันนี้มาส่ง
กุ้งสดมีอย่างมันมีเบิด
พ่อ นะครับ นี่ครับ
นั่งแถวนี้เหรอ
บรรยากาศ กวานพะเยายามแลงนะครับ นี่ ยอดเลยนะครับ ดูบรรยากาศพูดอะโอ้พูดอะ
นั่งนั่ง
แวะแวะซื่นซื่นจังน้อยปะ
อ๋อ
ครับ วันนี้มาอุดหนุนลุงนะครับ ไอ้มุดขันเสียงลุงวันนี้ ขายมุดลึง
อ๋อเริ่มแน่เนาะ
ครับ สุดยอด โอ้ นี่อยู่ที่ สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ขนส่งนะครับขนส่งพะเยานี่ วันนี้มาส่งคุณพ่อไปชลบุรีครับ นี่ครับนี่มาอุดหนุนลุง ชื่อลุงอย่างครับน้อง
ฮะ
ชื่อลุงอย่างครับ
ว่ามา อา
ครับลุงลุงอาร์ตลุงอาร์ตอยู่ไหน
ทีนี้หัวยาวนี่กันแต่รถเนี้ย
ตารถนี่ครับบ้านอยู่ใกล้นี่แหละครับ
มาอยู่มา
อ๋อมาใครที่มาเที่ยวหรือว่ามาส่งญาตินะครับ นี่ครับ เชิญมาอุดหนุนลุงอาจได้เนาะ นี่ครับ เชิญมาอุดหนุนลุงอาจได้โอ้ไม้ละห้าบาทสิบบาทครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ มีไส้กรอกมีลูกชิ้นปลานะครับ
จะกรอกแซ่บอยู่
นี่เลย ผมมีแต่ลุงล่ะ
จะกรอกไปแล้วเนี่ยได้ได้เป็นเดือนละ
อืม ครับครับโอ้ลูกจิ้นเนาะลูกจิ้นปลาลงนี่ล้ำ
มันมันมีคนนะ
จิ้นปลาล้ำ
ที่ผาเจ้านี่นะ
ครับเจ้าหนุ่ม
เจ้านี่ว่าเจ้าตีเปิดนั้น
ล่ะ ครับ
นี่ถูกป่ะอันเจริญนี่
ครับ ว่ามาขายกวันก็
มากับสุขมัน
มากวันเลยเนาะ กูเดี๋ยวไปกวนก็ครับไปเอากวนก็
เอาไปสุขแขน
ล่ะ อืม นี่ครับ อยู่ขนส่งพะเยาครับผม นี่สุดยอด ลูกชิ้นทอด นี่ สุดยอด บรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับนี่
รู้ก็ทุกจะได้
พระอาทิตย์ ตกดินนะครับบรรยากาศเย็นๆยามเย็นๆครับ นี่ สุดยอด ครับ โอ้รถรถ รุ่นเก่านี่งามเนาะเนี่ยสีใหม่ ต่อต่อ นี่เป็นใจรถผม สีงามดิ ครับขนส่งพะเยาวันนี้ส่ง พ่อสมบัติกับ ชลบุรีครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ยอดเลย ก๋วยเตี๋ยวหมดก่อนลุง
มันก็เหลืออยู่ก็
เหลืออยู่ล่ะ
อืม มันก็ไปขายให้มันต่อบุตรทุ่มละบ้านนะ
อ่า ครับ
ทุ่มสองทุ่มหมูอ่ะ
อืม
เท่านี้ว่าเนาะ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวนั่งเสียบคนเดียวก็ เสียบคนเดียวเมีย
โอ้เจ็บแค่มันมันยากอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวจะแม่งจะอยู่ด้วยนี่
มีเมียครับลุง เป็นโสดล่ะ
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เป็นโสด
พูดก็ ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผม
เนาะ ต้องกินเนาะ
ครับ ครับ
คนมันแก่มัน
เมียนะ
ไม่กล้า
อืม ก๋วยเตี๋ยวลุงมาจอดนี่ตลอดกะครับ
จนตลอด มันไปไม่ได้แล้วมันพูดปีไปแล้วนี่
อืม เนาะอยู่นี่ดีกว่าเนาะแต่กวนผมไปแล้วครับ
ไปก็ ไปก็บอกพ่อก้อนได้ไปสักอย่าง
อืม
เงาไปก็
ครับผม
นี่จิ้มลาดด้วยได้
เอาเอาเอา เอาแบ่งก็ได้เอาใส่ถุง
ไม่ใช่ถุงตั้งถุงตั้งห้างบอก
ครับใส่ถุงต่างหากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันเดียวที่ทำตรง
ใจเย็นๆลูกถอยออกมาก่อน เออ
นี้เนาะ
ครับก๋วยเตี๋ยวปิ้งอย่างไหนหนู
กินไส้กรอกอ่ะ
ใช้กอกล่ะ
อืมไส้กรอกมัน
อืม
เนี่ยไม่ได้เลย
ครับ
พอมันมีคนละ
อืม
นั่นเนี่ยไม่ได้นั่นมันจะเหลือ
อันนี้มาอุดหนุนลุงหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับ
แยกน้ำจิ้มเลยเนาะ
ครับแยกน้ำจิ้มด้วยครับ ยอดเลย
อันตัวน้อยๆรถได้กะตัวนี้มันไม่ได้เนี่ย
อ่าครับผม
มันแพ็คไหนเจ็ดสิบ
อันน้ำจิ้มแพ็คอันนี้ละหลายลุงนะ
เดี๋ยวยังยังจะเดี๋ยวใช้ก่อน
อยากอยากเอาเอาเอาวางไว้นี่ก่อนเนาะ
อันนี้เนาะ
เอาเอาวางไว้นี่ก่อนครับผม
นี่นี่
เอาไว้นี่ก็ได้
เป็นมองนี่
ครับครับโอ้เอา
นี่คนคนละเออมันมีน้ำจิ้มเนาะ
ใส่น้ำจิ้มก่อนลืมน้ำจิ้ม
เดี๋ยว จะคนละเออเดี๋ยวก่อน
อืม
เออนี่สองอันเนาะ
เอาทอดแฮมทอดแฮม รอได้อยู่
เออมาเลย
คอนแกนลงหน่อยนะลุง
ลืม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 
<laughs>
เอาไปเชียงนี่ เนาะ
หาคนมาช่วยแล้วนี่
จะยากกันเนี่ยอ๋อ เกิดมาได้มาช่วยเนาะ
ครับ
ครับใครผ่านมาทางนี้นะครับ บขสพะเยาก็มาอุดหนุนลุงอาจได้นะครับผม
ไปช่วยโปรโมทร้านฮะ <laughs> งานบดตันแล้วครับมาสองคนนี่ตันแล้วนี่
ตั้งกาดึงสักคำก่อน เนาะ
<laughs> มันจะพังมันจะพังเอาให้ผลก่อนก็ได้
ใช่เออมาแล้วนี่แล้ว
ครับผมครับผม โอเคเออรอหันมาส่งเอาไว้
อืม อันนี้เป็นชีสที่ที่ล้มนะ อ๋อ ไม่ได้นี่ได้เลย ยังไงนะบอล
ครับผมครับผม
ยานอยากพอได้ นี่เด็
ครับ
นี่นะ
โอเคหนึ่งร้อยบาทพอดีนะลุงเนาะอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมัน ลุงเจ้า
เอาใส่แล้วลุงเอาใส่
ใช่ก็
ใส่เอาใส่ถุงเดี๋ยวผมใส่เอง ครับผมใส่เองเอาลุงย่างเข้าไปเลย
แล้ว
ย่างเข้าไปเลย
ครับพี่
ครับครับครับ โอเค ตรงนี้กำไว้
นี่ของไผ
ของน้องเนย
อ้าวคือว่าเอาในมานะ
เออนี่ของเขานั่นนะ ไปโอเคครับลุงขอบคุณมากครับ
น้องมีแค่นี้นะ
อันนี้ เส้นล้ำอยู่
โอเคครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ มาอุดหนุนลุงอาร์ตได้ที่ ข้างบขสพะเยาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ